สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเสนอสถิติเลขเด่นประจำวันนะครับผมสถิติเลขเด่นประจำวันหมายถึง อะไรนะครับผมก็คือเลขสถิตินะครับว่าของแต่ละวันใน1สัปดาห์ก็คือ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับหรือว่า อาทิตย์ถึงเสาร์บางคนนะครับก็คือ1สัปดาห์7วันนี่แหละนะครับผมนะเป็นเลขเด่นประจำวันบนล่างนะครับบนล่างนะครับผมนะเป็น แนวทางกว้างๆเลยนะครับสำหรับ ในสูตรของ มันมีตัวสูตรตายตัวหมายถึงว่า วันจันทร์ตัวเลขออกอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูผมจดไว้อยู่นะ สำหรับสถิตินะครับผมสถิติออกวันอาทิตย์ตัวเด่นอะไรนะครับผมเนี่ย สถิติวันอาทิตย์นะครับผมเด่นออกบ่อยที่สุดก็จะเป็นเลข9รองลงมา2 4นะครับผมวันจันทร์9นะครับเด่นที่สุดรองลงมา6และ4วันอังคารนะครับผม4เด่นที่สุดรองลงมา5 7วันพุธนะครับผม3เด่นที่สุดรองลงมา1 4นะครับวันพฤหัสเด่นที่สุด1รองลงมา5 3นะครับผมวันศุกร์นะครับผมเด่นที่สุด5รองลงมา2 8นะครับผมวันเสาร์เด่นที่สุด2รองลงมา9และ1นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับก็ใช้ วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจผมแค่มานำเสนอให้ท่านได้รู้ถึงสถิตินะครับผมนะมาเริ่มกันเลย17มกรานะครับผมคือย้อนหลัง10งวดนะครับดู แล้วก็ พิจารณาเอานำไปใช้นะครับผมตัดสินใจของท่านเองนะ วันที่17มกราออกวันอาทิตย์นะครับผม9 2 4เด่นที่สุดเป็นเลข9นะครับผมแถวนี้นะแถวแรกนะครับเด่นที่สุดนะเด่นที่สุด2แถวนะครับก็คืออย่างเงี้ย เป็นตัวรองนะครับ17มกราวันอาทิตย์นะครับ9นะครับเนี่ยบนล่างนะครับผมเข้าที่เลขบนนะครับผมเข้าหลัก10บนนะครับ วันที่1กุมภาออกวันจันทร์นะครับผม9เข้าอีกแล้ว เข้าที่หลัก10ล่างนะครับผม นะ964นะครับ96 924แล้วก็วันที่16กุมภานะครับผมออกวันอังคาร นะครับไม่เข้านะครับ ไม่เข้านะครับผม วันที่1มีนานะครับผมออกวันจันทร์นะครับ964 964ไม่เข้านะครับผม ออกวันที่16มีนาออกวันอังคารนะครับ4 5 7นะครับเลขเด่นประจำวันเด่นที่สุดเป็นเลข4นะครับ4 5 7 5 7คือตัวรองเข้าที่เลข4นะครับ วัน1เมษายนออกวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสก็จะเป็น153นะครับ ก็เข้าที่เลข5นะครับผมเข้าที่เลข5วันที่16เมษายนออกวันศุกร์นะครับออกวันศุกร์ก็จะมี528นะครับ528นะครับ528ก็จะได้ที่เลข8นะครับเลข8หลัก10บนเลข5หลัก10ล่างนะครับผมเข้านะครับผม วันที่2พฤษภาออกวันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์ก็จะเป็น924นะครับ924ก็เข้าที่เลข2นะครับเข้าที่เลข2นะ วันที่16นะครับวันที่16พฤษภานะครับออกวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับก็คือนี่924 924นะครับ มาดูนะครับผม เข้าที่เลข9นะเข้าที่เลข9แล้วก็เข้าที่ตัวรองก็คือเลข4นะครับเข้าที่เลข4แล้วก็วันที่11มิถุนาออกวันอังคารนะครับผมออกวันอังคารก็จะเป็น457 457นะครับ เข้าที่เลข7หลัก10นะครับ45นะครับเข้าที่ล่าง2ตัวนะครับผมสำหรับงวดนี้16มิถุนาออกวันพุธนะครับผมออกวันพุธก็จะมีเลขเด่นประจำวันพุธ3เด่นที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น1และ4นะครับอันนี้คือสูตรของ ประจำวันพุธนะครับเด่นที่สุดที่ออกบ่อยก็จะเป็นเลข3นะครับรองลงมาก็จะเป็น1และ4นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเอามาเปรียบเทียบกับชุดนี้นะครับผม นะ เด่นที่สุด ออกบ่อยที่สุดจะเป็นเลข3นะครับแถวนี้นะรองลงมา1และ4เดี๋ยวมาดูชุดนี้ครับผมเนี่ย แถวนี้นะครับผม ลองเอา3มาประกบคู่นะครับถ้าเอา3เด่นนะเอาจากสูตรนี้มาใช้นะครับผมถ้าเอา3มานะ3 6 3 4 3 2นะครับผม3 6 3 4 3 2 3 6 3 4 3 2แน่เห็นไหม1 6 1 4 1 2เนี่ยเราเข้ามาที่เลข1แล้วนะ1 6 1 4 1 2นะครับทีนี้มันเข้ามาที่เลข4นะครับ4 6 4 4 4 2นะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่ทราบว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับถ้าบอกว่า3นะเมื่อกี้นะ สูตรนี้มันเข้าบ่อยเหมือนกันนะ ถ้าบอกว่า3เด่นนะครับผม3อะไรครับผม3 6เหรอครับ ถ้า3ออกบ่อยนะ นี่ และเอาสูตรนี้มาประกบนะครับถ้า3ออกบ่อย 36 34 32มาดูนะครับ และเอาสูตรนี้มาเทียบเคียงด้วย 36 34 32นะครับเนี่ย34 32ทีนี้เอา1มานะครับทีนี้เอา1มาเทียบเคียงนะ ตัวรองนะ1 1 6 1 4 1 2นะครับทีนี้มาดูนะครับผม1 6 1 4 1 2นี่ ผ่านนะครับผมผ่านแล้วทีนี้เอา4มาเทียบเคียงนะครับ4 4 6 4 4 4 2นะครับสำหรับสูตรนี้ไม่มีเลข4นะครับ นี่ไม่มีเลข4ฉะนั้นก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับก็เวลาซื้อก็ ให้มี3ติดมาด้วยหรือว่ามี4มี6มี2อะไรเงี้ยนะครับก็คือ ไม่สามารถเลือกตัวเลขมาให้ได้นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นก็เปรียบเสมือนว่าเป็นสูตรวิ่งและกันนะครับสถิติเด่นประจำวันก็คือเป็นเลขวิ่งบนล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ